ทีนี้แรมโบ้อีสานขอใช้สิทธิ์ฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้การอภิปรายของไอติมนะก็กล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นไวรัส
อา
ปิยบุตรก็โจมตี
ค่ะ
ว่าปัจจุบันนี้ ไม่เป็นประชาธิปไตยมันต้องลื้อออกไป ระบอบประยุทธ์ เสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีครับ แสดงความเห็นเรื่องนี้
พูดจา
แรมโบ้ถองยับ
ไม่
ปิยบุตร-ไอติมดันร่างรัฐธรรมนูญฉบับใต้ตาตุ่มปิยบุตร ฝันยกบ้านเมืองให้นักเลือกตั้ง สถาปนาระบอบทักษิณสายพันธุ์ใหม่อันตรายกว่าเดิม เตือนชื่อปิยบุตรอย่าทรพีแผ่นดินเกิด นี่ฮะ เสกสกลอัฏฐาวงศ์นี่บอกว่า พริต อภิปรายในสภากล่าวหาโจมตีนายกประยุทธ์ว่าเป็นไวรัสประยุทธ์แล้วก็พยายามผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับล้มโละเลิกล้าง นะที่ปิยบุตรอ้างว่าเป็นคำโฆษณาเมื่อสักครู่นี้นะ เสกสกลบอกว่า นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ไวรัสแต่คือวัคซีนที่มารักษาโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ที่ปล่อยให้การเมืองสามานโกงบ้านกินเมืองอยู่ก่อนหน้านี้ จะเห็นว่าตอนนี้มีคนโกงหนีคดีมีอดีตรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงเข้าคุกคดีโกงไม่รู้กี่คนต่อกี่คน รวมทั้งคณะรัฐประหารในยุคนั้นก็ใช้ อำนาจเนี่ยจ่ายเงินค่าข้าวชาวนาที่รัฐบาลนักเลือกตั้งชักดาบชาวนาด้วย เสกสกลบอกว่าไอ้ติมเนี่ยหลงคิดว่าตนเองวิเศษวิโส แกงแกว่งปากไม่พ้นคอสอบตกในพื้นที่กทมได้เข้าสภาครั้งนี้เพราะวิ่งหาแสง อาศัยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเข้ามาแล้วประดิษฐ์วาทกรรมกลาง หลอกด่านายกในสภา คิดว่าโก้ ถือดีว่าเป็นนักเรียนนอกแต่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานประสบความสำเร็จอะไรเลย ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม เหมือนกบในบ่อน้ำ เห็นแค่ปากบ่อแล้วคิดว่านั่นน่ะคือแผ่นฟ้าทั้งหมดแล้ว น่าเวทนามาก เสกสกลยังซัดกลับไปที่ปิยบุตรด้วยโอ้นี่แรมโบ้สิบทิศจริงๆฮะ ซัดไปที่ปิยบุตรด้วยว่า ร่างที่เสนอมาเนี่ยอ้างว่าเป็นฉบับประชาชน แต่ถามว่าใครยกร่าง ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมแท้จริงหรอกไอ้ตัวร่างนั้นน่ะ ประชาชนมาเข้าชื่อทีหลัง เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับใต้ตุ่มในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนั่นเอง คราวนี้เป็นใต้ตาตุ่มของนายปิยบุตรนะฮะ ผู้มีแนวคิดปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างรุนแรง และหวังล้างแค้นศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ทั้งที่ตนเองทำผิดรัฐธรรมนูญจริงๆสู้คดีก็แพ้ ขอขนานนามปิยบุตรว่าเป็น ปิแยกิโยตินหลวงชำนาญกฎหมายพ่ายทุกคดี เสกสกลยังบอกต่อไปอีกด้วยว่าที่สำคัญร่างแก้ไขฉบับใต้ตาตุ่มปิยบุตรเนี่ย มุ่งรวบอำนาจให้นักการเมืองเหลือสภาเดียว ขนาดสหรัฐอังกฤษมีสองสภาทั้งนั้น แล้วแบบนี้สสจะใหญ่คับบ้านคับเมือง เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงแม้กระทั่งอำนาจศาล เท่ากับจะยกบ้านยกเมืองให้นักการเมือง สถาปนาระบอบทักษิณสายพันธุ์ใหม่ร้ายแรงกว่าเก่าไม่ต่างกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ แถมลบล้างผลพวงรัฐประหารนักการเมืองโกงได้ผลร้ายเนี่ยได้อานิสงส์ ได้ทะลุฝาโลงขึ้นมาจากหลุมสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย การนำเสนอเช่นนี้เหมือนแบ่งงานกันทำกับขบวนล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง แล้วสุดท้ายเนี่ยเสกสกลย้ำว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันว่าสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไป ขอให้หยุดสร้างเงื่อนไขสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองหยุดได้แล้ว รัฐบาลรัฐสภาและประชาชน ควรมีหมุดหมายร่วมกันทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติไม่ใช่ไปรับใช้วาระส่วนตัวในการทำลายล้างของใครบางคน แล้วฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่าที่อ้างว่ารัฐสภาต้องฟังเสียงประชาชน ก็ขอเรียกร้องให้คนกลุ่มนี้ เห็นหัวประชาชนสิบหกล้านเสียงที่ลงประชามติรัฐธรรมนูญหกสิบบ้าง
ค่ะ
บทบาทสวตามคำถามพ่วงก็เหลืออีกแค่ราวๆสองปีเท่านั้นเอง ชื่อปิยบุตรอย่าเป็นทรพีแผ่นดินเกิด ถ้าไม่หยุดยังคิดก่อการปลุกปั่นสุมไฟป่วนเมือง ก็อยากให้ตระหนักว่าสิบหกล้านคนเนี่ยมีสามสิบสองล้านตีน แรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ที่คุณแรมโบ้อีสานเนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกต้องออกมาตอบโต้เพราะว่าไปพาดพิงนายกรุนแรง
ใช่
กล่าวหาเป็นไวรัสนะฮะแล้วที่เสกสกลพูดถึงคำพูดของนายกเมื่อวานนี้เดี๋ยวไปย้อนฟังนะฮะมีการแชร์กันเยอะมากที่นายกยืนยันชาติศาสตร์กษัตริย์ยังต้องอยู่กับประเทศไทยเนี่ยตลอดไปฮะ